มาแอนดี้อยู่ตรงไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเดินไม่มองเลย สามีหมวกสามีเพื่อน เห็นไหมเพื่อนๆไม่เคยเห็นจอยใส่หมวกนะ ใส่แล้ว อากาศหนาวก็ใส่จ้ะ ถ้าอากาศไม่หนาวก็ไม่ใส่ แอนดี้ครับ มาสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีครับ
คนสวยด้วย
คนสวย
อืมจอยสวยไหม
Looks nice.
Look nice <laughs> ฟังภาษาไทยรู้เรื่องเพื่อน look nice สามีพามาเดทจ้ะในป่าวันนี้นะแอนดี้นะ
Walk down this way.
You take me come for date ด้วยนี่ darling
Yeah.
อืม
Date, have some breakfast.
อืมแล้วก็จะมีอาหารเช้าเขาบอก วันนี้ก็อากาศหนาวมากจ้ะ จอยมาที่ what is it Harewood House นะเนี่ย darling
Harewood House it is.
เออ Harewood House ค่ะ ถ้าแบบพูดแบบ มันไม่เสียงดังก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนๆนะตะโกนกรีดกราดในแถบนี้ไม่ได้จ้ะส่วนใหญ่เขาจะอยู่อะไรอยู่กันแบบเงียบๆถ้าจอยพูดแบบว่า ไม่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยวันนี้ใส่เต็มยศจ้ะ เสื้อข้างในมีอยู่สองตัว แขนยาวข้างนอกก็อุ่นน่าดู ถุงมือไม่ใส่จ้ะเพราะว่าจอยจกกระเป๋านะตอนเดิน นอกจากตอนที่ว่าจะเอามือออกตอนที่ว่าถ่ายคลิปนะจ้ะตามพี่แอนดี้ไป สุดหล่อของพี่จอยอ่ะเขาก็เดินกันเยอะนะเพื่อนๆนะเดินออกกำลังกาย เดินนู่นเดินเดินนู่นเดินนี่อะไร เป็นอะไรแอนดี้
I walk with you, I'm not in a movie.
<laughs> อันนี้บอกว่า ฉันจะเดินพร้อมเธอ ฉันไม่ ฉันไม่ ฉันไม่ให้ถ่ายเสียงบอกเอออันนี้เอ้ยเขาถ่ายจนถึงไหนละว่าจะไม่ออกกล้อง <laughs> เสียงบอกเพื่อนๆสามีจอยนี่ ไปไปเปิด
I'll open it, yeah.
เออไปเปิดสิ สวยนะข้างในนั่นก็จะเป็นประมาณเนี้ยจ้ะ สามารถพะสามารถมาเดินนะเพื่อนๆนะ thank you ก็พวกจอยมาบ่อยอยู่จ้ะเขาก็เอาเกลือมาโรย อันนี้รู้เกลือซอเด็บ put salt on
Yeah.
เอาเกลือ เอา เกลือ
So you don't slip over.
เอาเกลือแบบไม่ใช่เกลือ ไม่ใช่เกลือทำอาหารมาโรยนะ เกลือสำหรับโรยสำหรับให้น้ำแข็งมันละลายจ้ะ เกลือไว้สำหรับโรยหิมะโรยน้ำแข็งอะนะไม่ใช่เกลือทำอาหารนะเพื่อนนะ <laughs> ทำหน้าทำตา มองมองค้อนดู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 นะดูอายหลายด่าทูมี่นั่นนะเขาอะ
Pardon? Come on, เดิน
เดิน อันนี้ก็หมวกพี่แอนดี้นะที่จอยใส่อยู่เนี่ย darling นะ it's your hat นะเนี่ย I buy for you.
Did you?
Yeah, I buy.
Oh, from Christmas market.
Yeah, and I buy two for you นะเนี่ย Blue one.
Yeah, other one, other one I didn't like.
Where is it?
Throw it away.
อันนี้คือด้านหลังที่จอยเดินมานะเพื่อนๆนะ ก็ไกลพอสมควร นู่น มาแอบดูเหลือเกินนะฮะแอนดี้เอ้ยชวนจอยตั้งแต่เมื่อวานละ เราไปเดินกันไหมอย่างเงี้ ย
Pushing wall down there, look.
ไป
Three weeks I'll be pushing wall down.
อืมช่างมันเถอะแอนดี้เดี๋ยวเขาก็ตัด
That's a bed.
อืม ไปเพื่อนๆมันก็จะมีบ้านไม่กี่หลังอยู่ข้างในนั้นนะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่คนเขาจะเดินกันช่วงหน้าร้อนเนี่ยเดินกันเยอะในนี้ มันเป็นพื้นที่ที่ สามารถเดินได้จ้ะนะ ถามว่ามีเห็ดไหมมันก็คงจะมีแหละ แต่จอยไม่เคยเดินไปหาเห็ดเขาไง ส่วนใหญ่เนี่ยกวางอ่ะจะอยู่ในนี้เยอะนะแอนนี่เนาะ กวางอ่ะกวาง อยู่เนาะกวาง deer เข้าใจไหม no ด้วย เพียนดีเนี่ย ยามเขาอยากจะเข้าใจเขาก็ yes I know เนี่ย ยามที่ไม่อยากจะ
Look up.
เออนั่นบอกไม่รู้อีก ยามที่มันไม่เข้าใจก็จะบอกว่าไม่รู้ครับอย่างเงี้ย แต่ที่ไหนรู้หมดแหละเพื่อนๆแต่แบบเขาทำเชิงอ่ะ อืม หูกวางอันดิ เป็นฝูงเลย เห็นไหม
Oh, deer, aren't they?
อ่า deer นั่นแหละกวาง
Wow.
ว้าวด้วย
Wow. Amazing.
<laughs> ไม่ซึ่งมากเลย น่กวาง เป็นฝูงอยู่นะ โอ้ยไม่ไฟหรอกมันเห็นคนทุกวันอันดิ มันเดินไปทั่วนะเพื่อนๆนะแต่มันออกมาข้างนอกไม่ได้
Don't slip up, you'll slip on.
อันที่กลัวจอจะล้ม เห็นไหมคะจะบอก เห็นป้ายบอกนะ นี่ก็จะเปิดประตูเดินทางนี้จ้ะ
How do you do this?
นะ ไม่สนใจเราเลยทีนี้ แล้วเราก็จะปิดจ้ะเนี่ย ปิด นู่นนะ ถ่ายกวางเฟียนดี นู่นนะ นี่จะบรรยากาศนู่นถนน เคยไปกับพี่สายอยู่ทางนู้นน่ะ นี่จะฝูงกวาง นี่ธรรมชาติก็ประมาณนี้จะกวางเขาก็จะเนี่ยอยู่ในแถบนี้หมดจ้ะ คือมองไม่เห็นหมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านตอนนั้นจะมองไม่เห็นเลยเห็นแต่รถเห็นแต่ไฟรถไกลๆน่ะนู่นไฟรถ ทางตรงนั้นที่จอยไปกับพี่ทราย จอยก็จะซูมอย่างนี้นะเพื่อนๆนะตาลายก็ขอโทษขออภัยนะเห็นไหมกวาง กินหญ้าอยู่นะ สงสัยจะเป็นลูกมันหรือแม่ก็ไม่รู้เพื่อนๆมันไม่เห็นมีเข่าเลย นะมันไม่มีเข่าอะ เด้อ คนก็มาเดินเหมือนกันจ้ะ ไปจ้ะ ไปไปเดินไปด้วยกันเห็นกวางแล้วก็เดินไปรถเยอะมากนะไอ้นี่เอาหรอกค่ะ
Yeah.
ละเว
There is.
รถเยอะนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ย ยาวอยู่นะมีแต่รถจ้ะ ไปทำงานทำการกันอย่างเงี้ย ไป
Look at the size of that one there and all.
โอ้น่ะบิ๊กนะเออนั่นน่ะเออตัวใหญ่เพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวจอยจะซูมให้ดู
They're big, they're big, aren't they?
อันนั้นน่ะตัวใหญ่ ไอ้ตรงฝั่งเมื่อกี้ที่จอยให้ดูที่เป็นกลุ่มสงสัยจะรู้ I think I think that the baby
Yeah, they're one of the young ones, aren't they?
yeah น่ะ mother father auntie นู่นพี่ป้านะอา <laughs> กำลังเดินขยุ่มขยุ่มกันอยู่เนอะเพื่อนๆเนี่ยมีเข่าด้วยเห็นไหมที่จอยบอกอะเนี่ยนู่นลูกลูกเขาเนี่ยเขามาหาลูกๆเขาตรงเนี้ยนี่ลูกๆเขานี่ อันนี้คือลูกๆไอเอ็ดหนูคาค่ะมิ่งเออรถมาจ้ะเพราะมีบ้านอยู่ข้างในนี้จ้ะนะ ช่วงนี้ก็เริ่มสว่างนิดนิดหน่อยหน่อยนะไอตัวใหญ่ๆไปทางนี้หมดเนี่ย ตามร่องเนี่ยโอ้ยไปพี่แอนดี้ถ้าช่วงไหนที่ว่าน้ำแข็งเยอะๆนะ ต้นไม้จะสวยมากเลยเพื่อนๆมันจะเป็นน้ำแข็งถ้าหิมะร่วงยิ่งสวย มันจะจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนตามกิ่งไม้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวบอกนะ โอ้โหยืนเบ่งตดแท้แน่ๆเลยเนี่ยเฮ้ยเห็นดีเนี่ยเรียวไลท์นะเพื่อนนะโทษที พูดพูดเล่นพูดหัวกันไปงั้นแหละ นี่ต้นไม้อย่างเงี้ย แต่จอยคิดว่ามันมีมีเห็ดเพื่อนๆแต่ว่าคงจะไม่ทันพวกกระรอกกระแตพวกอะไรนะ พวกกวางจ้ะนะจะบอกไว้ก่อน พวกเห็ดผึ้งอะนะจอยจะบอกไว้จอยจะบอกไว้ด้วย เดินไปเรื่อยๆ ตามสไตล์สองคนสามีภรรยาพากันมาออกเดทในวันที่หมอกลงหนาขนาดนี้กิ่งไม้สวย มันถ้ายิ่งมีหิมะร่วงเป็นสีขาวยิ่งงามจ้ะ พี่แอนดี้คงว่าเบื่อหน้าดูฮะ มากับมาตรงไหนตรงไหนมันก็ถ่ายแต่รูปอย่างเงี้ยฮะ ไม่รูปก็ถ่ายวิดีโองั้นนะธรรมดานะธุรกิจร้อยล้านนะรู้เรื่องเหรอนะเพื่อนๆ เห็นไหมยิ้ม จอยกำลังจะเดินกลับไปที่รถกันจ้ะนะ หนาว กวางก็โอ้โห มองกันตามันยับเลยนะ
Can you hear them knocking antlers together, love?
อย่าอันที่บอกว่าได้ยินเสียงเขาเอาเขาถูกันชนกันไหมน่ะน่ะ
Banging heads together.
กวางพวกนี้เขาเลี้ยงนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเขาปล่อยให้มันอยู่กับธรรมชาติจะเลี้ยงแต่ก็มีคนมามาดูมาแบบเขาเรียกอะไรนะมามาเช็คจ้ะว่ามียังเหลือกี่ตรงกี่ตัวอย่างเงี้ยจ้ะ ตัวมันใหญ่มากดูมันมองเพื่อนๆไอไอตัวที่แบบชนกันก็ชนกัน ไอตัวที่มองก็มองใหญ่เลยแอนดี้ You come have a look, they look at you and me. Look.
No.
They look you and me. เพื่อนๆดูลายต้นไม้ เห็นไหมลายต้นไม้อะจะเป็นประมาณนี้สวยดีแอนดี้ชอบไงจอยก็ชอบดูต้นไม้นะ ต้นไม้เก่าแก่เงี้ยหลายๆพันปีหลายๆร้อยปีเงี้ยชอบ แอนดี้บอกว่าต้นไม้ถ้าเราอยากจะรู้ว่า กี่ปีนะ กี่ปีอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่ที่อังกฤษนะที่แอนดี้เรียนมานะในหนังสือเขาตัดต้นไม้ใช่ไหมทีนี้เขาอยากจะรู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นอ่ะอายุกี่ปีเพื่อนๆเขาจะนับตามที่วงแหวนอยู่ในต้นไม้เห็นไหมนั่นแหละหนึ่งวงแหวนคือหนึ่งปีนะเพื่อนๆนะถ้ามีหลายวงแหวนอยู่ในอยู่ข้างในข้างในต้นไม้อะเพื่อนๆอันนั้นก็คืออายุของแต่ละหนึ่งวงแหวนหนึ่งปี ถ้ามีประมาณสิบยี่สิบสามสิบนี่ก็ก็คือนั่นแหละอายุของของต้นไม้แต่ละต้น ที่แอนดี้เขาบอกจอยนะเพราะว่าแอนดี้เขาก็ตอนเรียนหนังสือเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องอย่างนี้ไงเขาก็จะบอกเขากลัวจอยไม่เชื่อเขาบอกว่าฉันมันไม่ใช่เรื่องโกหกนะอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหมแอนดี้
It's true.
It's true แอนดี้
That's how they count the years, how old they are.
อืมแอนดี้บอก นี่แหละที่เขานับว่าอายุอายุเท่าไหร่ของต้นไม้แอนดี้บอกรถมา มีรถมาแต่เพราะมีออฟฟิศมีหมู่บ้านอยู่ข้างในด้วย แล้วถ้าเดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นกองถ่ายนะเพื่อนๆนะสตูดิโอที่เขาถ่ายละครเรื่อง Emmerdale Farm อะนะไม่ไกลหรอก แต่ขี้เกียจไปขี้เกียจปีนเขาจอยขี้เกียจปีนเขาเพื่อนๆมันขึ้นเดินเนินเนินเนินอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันเดินอ้อมไปเดินอ้อมไกลไม่อยากไป เคยมาเดินอ้อมกับพี่แอนดี้อยู่ไกลมากไม่ไปละไม่มัน ไม่มีเห็ดเนี่ยก็มีคนพาหมาเดินพาลูกเดิน เข็นรถพาลูกเดินอยู่นั่นอาจ้ะก็จะมีคนเขาพาหมาเดิน เข็นรถเข็น Family Walk เงี้ย เดินกันกับครอบครัวไปจอยก็จอดรถอยู่ข้างหน้าตรงนี้จ้ะ นี่ก็คือบ้านคนที่เก่าแก่นะ รถก็มาจอดอีก ส่วนใหญ่อะถ้าไม่รีบมา นะ car park มันจะเต็มจ้ะ ค่าจอดสองปอนด์ต่อห้าชั่วโมงความที่เขาเขียนไว้อะไม่ใช่ความคิดจอยหรอกห้าชั่วสองปอนด์จอดได้ห้าชั่วโมง ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมเริ่มเต็มละ จอยจอดตรงนู้น ก็หมู่บ้านก็ประมาณเนี้ยจ้ะ หมู่บ้าน What they call darling is village?
Harewood.
หมู่บ้านแฮร์วูด อืม เขาเรียกหมู่บ้านแฮร์วูดจ้ะ ป้ายรถเมล์ นี่ก็ทางเข้าแฮร์วูด จ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาทำเหมือนกล่องของขวัญเลย นู่นกล่องของขวัญ ที่สวยงามที่สุด เป็นรูปโบเลยเพื่อนๆเอ้ย ไอ้ทางเข้าแฮร์วูดนะ สวย สวยดีจ้ะไปเข้าไปดูกัน เข้ามาข้างในเพื่อน เริ่มขยุมหัวกันกับพวกละ เริ่มละ เริ่มเริ่มขยุมหัวกันละ อันนี้ก็ มันจะมีทางเข้าไปข้างในตรงแฮร์วูดนั่นไกลพอสมควร เขาก็จะมีไฟ ติด ติดนะเพื่อนๆให้ให้เข้าไปนะ
Oh, swear.
นู่น กูรู้
Lights up.
รู้ว่ามันสวยอ่ะ อืม นู่นหมาด้วย อืม มีรถแบบเกี่ยวกับหมาพาหมาเดินมั้งน่ะ จ้ะ เย็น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  Welcome to Harewood.
We hope you enjoy your visit.
อืม ก็ enjoy อยู่มาถึงตรงนี้แต่มันไกลมากนะกว่าจะไปถึงบ้านเขาเนี่ย เพราะเมื่อก่อนจอยเคยเดินอ้อมป่าอ้อมตรงเอมาเดลขึ้นมาตรงนี้โอ้โหไกลมาก ไกลมากนะเพื่อนนะจอยไม่เดินไปนะไกล รถก็ไปส่งข้าวส่งของเยอะเขาจะมีงานอะไรกันข้างในนี่แหละ อาจจะมีงานเกี่ยวกับคริสต์มาสเงี้ย ส่วนใหญ่จะมีงานในคริสต์มาส day. I think they delivery for decorating about Christmas and open for people to pay to get inside.
I don't know, I'll have to check.
I think because every year they have to pay ticket to get in the house, you see.
Oh, do they?
Yeah.
All right.
ไม่รู้อ่ะ
I don't know. I've got any loads
ไม่รู้ไม่รู้ กลับเจอกันจ้ะทีนี้ปะ หากินอาหารเช้าว่าจะไปกินอาหารเช้าจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไป หากินอาหารเช้ากันดีกว่า ไฟแดง บ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้หลังมีแต่หลังแบบเก่าแก่นะเพื่อนนะ กำลังจะมาสั่งอาหารเช้ากันจะอาหารเช้าที่นี่รวมทั้งกาแฟและชาก็ จานละเก้าปอนด์ห้าสิบจ้ะนะจอยก็กิน English breakfast นะ ร้านก็ ฝั่งนี้จะจะเงียบจ้ะ ฝั่งที่จอยนั่งจะจะคนไม่ค่อยมีเนาะจอยก็ดื่มกาแฟ พี่แอนดี้ก็ดื่มชาจ้ะ อ่าชา ชาจอยกาแฟ จอยก็จะใส่แค่นมจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะจอยกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลจ้ะใส่นมอย่างเดียว แบบนี้ก็อุ่นจ้ะ ก็จะมีน้ำตาล มีน้ำตาลขาวน้ำตาลแดงนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เหมือนกับว่าแบบไม่ให้อ้วนอ่ะจ้ะ มันจะมีอยู่สามอย่าง แล้วก็จะมีพวกเกลือกับพริกไทยเอาไว้โรยอาหารนะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ อาหารเช้าของจอยก็มาละ ก็ English English breakfast นะเพื่อนๆนะ ก็มีไข่ดาว ถั่ว เบคอน ไส้กรอก แล้วก็ black pudding เห็ดเห็ดทอด อย่างเงี้ยจ้ะขนมปังกับเนยอย่างเงี้ยนะเบคอนอย่างเงี้ย เนี่ยจ้ะ ก็ต่อคนก็ไม่ถึงสิบปอนด์เนาะ จอยก็นั่งกินเพื่อนๆตอนนี้ หิว ร้านเขาก็เงียบดีฝั่งนี้มันมีสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนี่คนจะจะเยอะเพราะว่ามันมองเห็นวิวไง นานๆทีจอยก็จะมากินข้าวข้างนอกกับพี่แอนดี้สองคนนะนานๆทีจ้ะ พี่แอนดี้หิวไงก็เลยพาจอยมาทาน จอยก็เลยแบบ กินด้วยหิวเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างหิวจ้ะ กาแฟก็อุ่นๆ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆอย่างนี้ กาแฟก็อุ่นๆจ้ะนะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยจ้ะ กินอิ่มก็จะออกข้างนอกแล้วจ้า
อิ่มแล้วเพื่อนๆ อิ่ม ไม่ค่อยได้ถ่ายข้างในหรอกคนเยอะ แล้วก็จ่ายค่าจอดรถสองปอนด์จ้ะนะ ไม่แพงค่าจอดรถ ทั้งหมดที่จอยกินกับแอนดี้ก็ไม่แพงจ้ะ แอนดี้กินกาแฟ จอยกินเอ้ยจอยอยากกินกาแฟ แอนดี้กินชา อาหารเช้าเก้าปอนด์ห้าสิบ รวมเครื่องดื่มแล้วนะ ไป ไปกันต่อ จอยก็มาธุระในเมืองที่พี่สายอยู่นะเพื่อนๆนะ มาธุระก็ทำธุระเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปห้าง ห้าง เอ็ม แอนด์ เอส จ้ะนะ หรือ Marks Spencer นะ ไปหาซื้อของนิดหน่อย จะเข้าห้างก่อนจ้ะ
จอยก็เดินดูของก่อนจะโซนนี้จะเป็นโซนแซนด์วิชนะเพื่อนๆนะ พวกผลไม้กับแซนด์วิชจอยก็เดินดูทั่ว อันนี้ก็ชีสจ้ะ ชีสนานาชนิด ชีสนานาชนิด โซนพิซซ่าจ้ะตรงตรงนี้พิซซ่าเนาะพวก garlic bread พวกพาสต้าอะไรประมาณนี้จ้ะนะสำเร็จรูปพวกนี้สำเร็จรูป อันนี้ก็ของหวาน
โอเคจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วย บ๊ายบาย